กาญจนบุรี จัดประชุมโครงการประชาสัมพันธ์การดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล และติดตามผลงานตามแผนปฏิบัติราชการของจังหวัดกาญจนบุรี ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ณ ห้องประชุมแควน้อยชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี นายอธิสรรค์ อินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในการประชุมโครงการประชาสัมพันธ์การดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล และติดตามผลงานตามแผนปฏิบัติราชการของจังหวัดกาญจนบุรี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีศุภมงคล บูชาถ่ายเทศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นายบัณฑิต พรหมทอง หัวหน้าสำนักงานจังหวัดกาญจนบุรี นายอนุ ทองดี ประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง และสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดกาญจนบุรี เข้าร่วมประชุม จังหวัดกาญจนบุรีได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของภาคีภาคสื่อสารมวลชน จึงได้จัดทำโครงการประชาสัมพันธ์การดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล และติดตามผลงานตามแผนปฏิบัติราชการของจังหวัดกาญจนบุรี ประจำปีงบประมาณ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อใช้เป็นช่องทางในการประชาสัมพันธ์ ชี้แจงข้อมูลข่าวสาร ข้อเท็จจริง ในประเด็นที่สื่อมวลชน หรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียให้ความสนใจ การรับฟังปัญหาอันเกิดจากการดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาล โครงการตามแผนปฏิบัติราชการของจังหวัดกาญจนบุรี ที่อาจมีผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ผลการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเสริมสร้างความโปร่งใสในการบริหารงานของหน่วยงานในจังหวัดกาญจนบุรี มุ่งเน้นประชาสัมพันธ์ เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารทางราชการ ให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบ โดยให้สื่อมวลชนเป็นสื่อกลางในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร ผ่านช่องทางสื่อแขนงต่างๆ ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี จึงกำหนดให้มีการจัดประชุมขึ้นทุกเดือน ในวันประชุมคณะกรมการจังหวัด หรือตามวันเวลาและสถานที่ที่เหมาะสม โดยเริ่มตั้งแต่เดือนมกราคม ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป โดยในที่ประชุมหน่วยงานส่วนราชการต่างๆ นำเสนอในที่ประชุมในประเด็นเรื่อง การส่งเสริมเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยว ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกอบด้วย เทศกาลดนตรี The Rhythm สี่ Ballroom Festival ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ เดอะวิลเลจแอนด์คีรีมันตา เทศกาลความรัก ณ เขื่อนศรีนครินทร์ ธีม Music of Love วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สันเขื่อนศรีนครินทร์ อำเภอศรีสวัสดิ์ เทศกาลดนตรีริมเขา ไทรโยค Music Festival วันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อำเภอไทรโยค งานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการมหกรรมเกษตรแฟร์สามบุรี แอทกาญจนบุรี ระหว่างวันที่ สามถึงสิบสอง พฤษภาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณลานกว้างบริษัทลั้วเฮงหมง ตำบลหนองขาว อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันแห่งความรัก วาเลนไทน์เดย์ ภายใต้งาน Marriage Equality กุ่นรักเท่าเทียมไปตามกาล ในวันศุกร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ต้นจามจุรียักษ์ ตำบลเกาะสำโรง อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี รวมถึงประเด็นด้านสังคมและสิ่งแวดล้อม ในประเด็นโครงการก่อสร้างแยกวังสารภีและแยกแก่งเซียน การอำนวยความสะดวกด้านการจราจร เส้นทางเลี่ยงระหว่างการก่อสร้าง ปัญหาไฟป่าและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า การเตรียมความพร้อมในการป้องกันและแก้ไขปัญหา ประกาศห้ามเผาในพื้นที่เกษตร ตัดสิทธิเกษตรกรห้ามร่วมโครงการ สนับสนุนและพัฒนาศักยภาพเกษตรกร ทุกโครงการ เป็นเวลา สอง ปี ข่าว News24 กาญจนบุรี ชุติการ ไหลวาริน รายงาน